สวัสดีค่ะเพื่อนๆสมาชิกท่านผู้ชมช่องฝึกคิดสูตรหวยเงินล้านค่ะสำหรับคลิปนี้เราจะมาหาหลักสิบล่างงวดวันที่สิบหกกันยายนหกสี่นะคะซึ่งงวดที่แล้วนะคะงวดวันที่หนึ่งกันยานะคะเราให้หลักสิบล่างไว้ ที่สี่ตัวนะคะก็คือเจ็ด แปด ศูนย์และก็สองนะคะผลปรากฏว่าเลขที่ออกก็คือเจ็ด เก้า นี่นะคะ หลักสิบคือเจ็ด ตรงนี้นะคะปรากฏว่า ตัวที่เข้าก็คือเจ็ดตัวนี้ เข้าครบนะคะมันชนกันครบทั้งสี่สูตรเลยนะคะ อ่าสามสูตรนะคะชนกันครบทั้งสามสูตรที่ให้ไว้ก็ถือว่าเดินดีนะคะแต่ละสูตรสูตรนี้ก็เข้ามาแล้วสิบ แปดงวดนะคะยังไม่เคยหลุดเลยส่วนสูตรนี้สิบสามงวดก็ยังไม่เคยหลุดเหมือนกันสูตรนี้ก็สิบสามงวดเช่นกันยังไม่เคยหลุดเรามาดูทั้งสามสูตรนี้จะเดินต่อได้อีกไหมในงวดของวันที่สิบหกกันยายนหกสี่นะคะก็งวดที่แล้ว สูตรหลักหน่วยนะคะหลุดมันก็หลุดตรงหลักหน่วยตัวที่มันชนกันครบทั้งสี่สูตรก็คือเลขสี่ปรากฏว่ามันไม่เข้านะคะเลขออกเจ็ด เก้า หลักหน่วยคือเก้าตัวนี้นะคะผลปรากฏว่าตัวที่มันเข้าก็คือสูตรที่หนึ่ง กับสูตรที่สี่ มันเข้าเพียงแค่สองสูตรเท่านั้นนะคะมันไม่ได้อยู่ในตัวที่ชนกัน มากที่สุดก็เลยพลาดไปตรงนี้นะคะแต่ว่าสูตรแต้มนะคะสูตรแต้มก็เข้านะคะสูตรแต้ม สูตรแต้มแต้มเจ็ด เก้านะคะเลขออกเจ็ด เก้าแต้มเท่ากับสิบหกนะคะสิบหกก็แต้มเป็นหก ก็ตัวนี้เข้านะคะก็เป็นสูตรที่หนึ่ง กับสูตรที่สองเรามาดูค่ะว่ามันจะเดินต่อได้อีกไหมสำหรับสูตรแต้มของเรานะคะ แต่ก่อนอื่นสำหรับคลิปนี้ดูที่สูตรหลักสิบล่างก่อนนะคะเราจะได้เลขเด่นตัวไหน เลขเด่นที่เราได้มามันจะเข้าหรือไม่นะคะ สูตรแรกนะคะสูตรนี้สิบแปดงวดแล้วมันจะเข้าได้ถึง สิบเก้างวดไหมเราก็ไปลุ้นกันนะคะสูตรทุกสูตรมีโอกาสหลุดและมีโอกาสที่จะไปต่อได้เท่าๆกันไม่การันตีว่ามันจะถูก ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะสูตรงวดนี้มันเข้างวดหน้ามันอาจจะหลุดหรืองวดนี้มันหลุดงวดหน้ามันอาจจะเข้าได้นะคะขอให้เพื่อนๆใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วย สูตรแรกนะคะสูตรนี้ เราเริ่มคำนวณของวันที่หนึ่งกันยาให้ดูก่อนนะคะวันที่หนึ่งกันยาเราจะใช้ หลักหมื่นบวกด้วยหลักร้อยของสามตัวครั้งที่สองแล้วก็บวกด้วยหลักสิบของสามตัวครั้งที่สี่นะคะ หลักหมื่นคือสี่ นะคะแล้วก็บวกด้วยหลักร้อยครั้งที่สองก็คือหก แล้วก็บวกด้วยหลักสิบครั้งที่สี่คือห้า แบบนี้นะคะ สี่บวกหกบวกห้า ได้เท่ากับสิบห้าเราก็เอาเฉพาะหลักหน่วยมาก็คือห้าเป็นเลขเด่นตัวแรกเลขเด่นตัวที่สองบวกหนึ่งเป็นหกตัวที่สามบวกหนึ่งเป็นเจ็ดตัวที่สี่บวกหนึ่งเป็นแปด ตัวที่ห้า บวกสองเป็นสิบเอาเฉพาะหลักหน่วยมาคือศูนย์ตัวที่หกบวกสองเป็นสอง ตัวที่เจ็ด เราจะบวกค่าคงที่ อีกสองก็คือ สี่นะคะก็จะได้เลขเด่นครบทั้งเจ็ดตัวแล้วนะคะก็คือ ห้า หก เจ็ด แปด ศูนย์ สอง สี่นะคะสูตรนี้มีเลขเด่นอยู่ เจ็ดตัวนะคะมีเลขเด่นอยู่ทั้งหมดเจ็ดตัว มันอาจจะดูเยอะไปหน่อยนะคะมันอาจจะดูเยอะเมื่อเราไปเทียบชนกับสูตรอื่นมันจะเหลือ ตัวเลือกให้น้อยลงนะคะมันจะเหลือตัวเลือกให้น้อยลงอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง คิดในใจนะคะว่ามันเยอะเกินไปนะคะแน่นอนถ้าสูตรเดียวมันก็เยอะแน่นอนค่ะแต่ถ้าเราไปชนหลายๆสูตรมันก็จะเหลือสูตรตัวเลขที่น้อยลงได้นะคะ ต่อไปดูสูตรที่สองนะคะสูตรที่สองก็ง่ายๆนะคะดูเส้นสีเขียวข้างบนตรงนี้นะคะเราจะใช้หลักหน่วยล่างบวกด้วยหลักร้อยของสามตัวครั้งที่หนึ่งนะคะหลักหน่วยล่างก็คือสามหลักร้อยครั้งที่หนึ่งคือสี่ สามบวกสี่ได้เท่ากับเจ็ดเป็นเลขเด่นตัวแรกเลขเด่นตัวที่สองบวกหนึ่งเป็นแปดตัวที่สามบวกหนึ่งเป็นเก้าตัวที่สี่บวกหนึ่งเป็นสิบเอาหลักหน่วยมาคือศูนย์นะคะตัวที่ห้าบวกหนึ่งเป็นหนึ่งตัวที่หกบวกหนึ่งเป็นสองตัวที่เจ็ดบวกหนึ่งเป็นสามสูตรนี้ก็มีเลขเด่นอยู่เจ็ดตัวเช่นกันนะคะเจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สามคือเลขเด่นของหลักสิบล่างงวดวันที่หนึ่งกันยายนหกสี่นะคะสูตรนี้คำนวณสิบสามงวดก็เข้าสิบสามงวดรวดยังไม่เคยหลุดนะคะสูตรนี้มีโอกาสมาครบสิบหน่วยได้ถึงสิบสองงวดนะคะมาครบสิบหน่วยถึงสิบสองงวดหลุดไปเพียงแค่งวดเดียวเท่านั้นมันจะเดินต่อได้ไหมเราค่อยไปว่ากันอีกทีหนึ่งนะคะสำหรับสูตรที่สามสูตรที่สามของเราก็สูตรนี้มีเลขเด่น เจ็ดตัวเช่นกัน สูตรที่สามนี้ให้ดูเส้นสีน้ำเงินตรงนี้นะคะเราจะใช้หลักร้อยของสามตัวครั้งที่สามบวกด้วยหลักหน่วยของสามตัวครั้งที่สามนะคะหลักร้อยคือหนึ่ง หลักหน่วยคือศูนย์ หนึ่งบวกศูนย์ได้เท่ากับหนึ่งเป็นเลขเด่นตัวแรกเลขเด่นตัวที่สองบวกหนึ่งเป็นสองเลขเด่นตัวที่สามบวกสามเป็นห้าตัวที่สี่บวกสองเป็นเจ็ดตัวที่ ห้าบวกหนึ่งเป็นแปดตัวที่หกบวกหนึ่งเป็นเก้าตัวที่เจ็ดบวกหนึ่งเป็นสิบเอาเฉพาะหลักหน่วยมาก็คือ ศูนย์นะคะ ก็จะได้เลขเด่นครบเจ็ดตัวแล้วก็คือหนึ่ง สอง ห้า เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ สูตรนี้คำนวณไปแล้ว สิบสามงวดก็เข้าสิบสามงวดรวดสำหรับหลักสิบล่างนะคะแล้วก็มาครบสิบหน่วยได้ถึงสิบสองงวดเช่นกันนะคะทั้งสองสูตรนี้มาครบสิบหน่วยได้สิบสองงวดจุดสูตรละงวดนะคะ เรามาดูค่ะว่าเมื่อทั้งสามสูตรนี้ตัวที่มันชนกันนะคะตัวที่มันชนกันในสามสูตรนี้มีอยู่สี่ตัวก็คือเลขเจ็ด เลขศูนย์ เลขสอง และเลขแปดนะคะผลปรากฏว่าเลขที่ออกก็คือ เจ็ดเก้านะคะเลขที่ออกก็คือ เจ็ดเก้าตรงนี้นะคะหลักสิบก็คือเจ็ด เมื่อหลักสิบก็คือเจ็ด ก็ตัวที่มันชนกันเจ็ดมันก็เข้าจริงๆนะคะ สูตรที่หนึ่งก็เจ็ดเข้านะคะสำหรับสูตรที่สองก็มี เจ็ดสูตรที่สาม ก็เจ็ดนะคะเรามาดูทีนี้ดูของวันที่สิบหกกันยาว่ามันจะเดินต่อได้อีกไหมสำหรับทั้งสามสูตรนี้ ถ้ามันเดินต่อได้ ก็ถือว่าคุ้มนะคะถึงแม้เลขเด่นที่มันชนกันมันจะยังเหลือหลายตัวนะคะสี่ตัวแต่มันก็ยังเดินดีมันก็ยัง เข้านะคะ สูตรแรกนะคะสูตรแรกหลักหมื่นก็คือ หนึ่งนะคะ หลักร้อยของสามตัวครั้งที่สองก็คือสามแล้วก็ หลักสิบของสามตัวครั้งที่สี่ก็คือสอง หนึ่งบวกสามบวกสองได้เท่ากับหก เป็นเลขเด่นตัวแรก เลขเด่นตัวที่สองบวกหนึ่งเป็นเจ็ดตัวที่สามบวกหนึ่งเป็นแปดตัวที่สี่บวกหนึ่ง เป็นเก้าตัวที่ห้า บวก สองเป็นสิบเอ็ดเอาหลักหน่วยมาคือหนึ่งตัวที่หกบวกสองเป็นสาม ตัวที่เจ็ดบวกสองเป็นห้า ก็จะได้เลขเด่นครบเจ็ดตัวแล้วสำหรับสูตรที่หนึ่งก็คือหก เจ็ด แปด เก้า หนึ่ง สาม และห้าเป็นเลขเด่นของหลักสิบล่างงวดวันที่สิบหกกันยายนหกสี่สูตรที่หนึ่งนะคะสูตรนี้จะเข้าถึงสิบ เก้างวดได้ไหมเราก็ไปลุ้นกันนะคะมันเข้ามาสิบแปดงวดแล้วนะคะจะเข้าได้ถึงสิบเก้างวดไหมอันนั้นยังไม่มีใครทราบนะคะถ้ามันเดินต่อก็คือมันไปได้ถึงสิบเก้างวดนะคะต่อไปดูสูตรที่สองนะคะสูตรที่สอง เส้นสีเขียวข้างบนตรงนี้นะคะเราจะใช้หลักหน่วยล่างบวกด้วยหลักร้อยของสามตัวครั้งที่หนึ่งนะคะหลักหน่วยล่างก็คือเก้า หลักร้อยครั้งที่หนึ่งคือสอง เก้าบวกสองได้สิบเอ็ดเอาเฉพาะหลักหน่วยมาคือหนึ่งเป็นเลขเด่นตัวแรกเลขเด่นตัวที่สองบวกหนึ่งเป็นสองตัวที่สามบวกอีกหนึ่งเป็นสามนะคะ ตัวที่สี่บวกหนึ่งก็เป็น สี่ ตัวที่ห้า บวกหนึ่งเป็น ห้า ตัวที่หกบวกหนึ่งเป็น หกตัวที่เจ็ดบวกหนึ่งเป็นเจ็ด สูตรนี้ก็มีเลขเด่นอยู่เจ็ดตัวนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เป็นเลขเด่นของหลักสิบล่างงวดวันที่ สิบหก กันยายน หกสี่ สูตรที่สองนะคะสูตรนี้จะเข้าเป็นงวดที่สิบสี่ได้ไหมเราก็ไปลุ้นกันนะคะแล้วมันจะมาครบสิบหน่วยล่างได้ถึงสิบสามงวดได้หรือไม่สำหรับสูตรนี้นะคะ ต่อไปเรามาดูสูตรที่สามเลยนะคะสูตรที่สามสำหรับสูตรนี้ ก็ง่ายๆเหมือนกันนะคะให้ใช้หลักร้อยของสามตัวครั้งที่สามบวกด้วยหลักหน่วยของสามตัวครั้งที่สามนะคะหลักร้อยคือสี่ หลักหน่วยคือแปดแบบนี้นะคะสี่บวกแปดได้สิบสองเอาเฉพาะหลักหน่วยมาคือสองเป็นเลขเด่นตัวแรกเลขเด่นตัวที่สองบวกหนึ่งเป็นสามตัวที่สามบวกสามเป็นหก ตัวที่สี่ บวกสองเป็นแปด ตัวที่ห้าบวกหนึ่งเป็นเก้า ตัวที่หก บวกหนึ่งเป็นสิบเอาเฉพาะหลักหน่วยมาคือศูนย์ตัวที่เจ็ด บวกหนึ่ง เป็นหนึ่งนะคะสูตรนี้ก็มีเลขเด่นอยู่เจ็ดตัวเช่นกันนะคะสอง สาม หก แปด เก้า ศูนย์ หนึ่งคือเลขเด่นของหลักสิบล่างงวดวันที่สิบหกกันยายนหกสี่นะคะสูตรนี้จะเข้าไปได้ถึงสิบสี่งวดรวดได้ไหมเราก็ไปลุ้นกันนะคะสูตรนี้เข้ามาแล้วสิบสามงวดนะคะ แล้วมันจะมาครบสิบหน่วยได้ถึงสิบสามงวดได้ไหมนะคะสำหรับสูตรนี้เมื่อเราดูทั้งสามสูตรมาชนกันเอาทั้งสามสูตรนะคะมาชนกันผลปรากฏว่า ตัวที่มันชนกันครบทั้งสามสูตร มีอยู่ก็คือ ท่านผู้ชมเห็นไหมคะว่ามีตัวไหนตัวแรกก็คือหนึ่งนะคะตัวแรกคือหนึ่ง หนึ่งสูตรที่หนึ่งมีสูตรที่สองมีสูตรที่สามมีนะคะส่วนตัวที่สองนะคะตัวที่สองตัวที่มันชนกันครบทั้งสามสูตรก็คือ สามนะคะ สามสูตรที่หนึ่งสูตรที่สองสูตรที่สาม ตัวที่สามนะคะตัวที่สามก็คือหก หกก็คือสูตรที่หนึ่ง สูตรที่สองและก็ สูตรที่สามนะคะ เอาละค่ะท่านผู้ชมเห็นไหมคะว่า งวดนี้นะคะวันที่สิบหกกันยามีเลขเด่นของหลักสิบล่างเพียงแค่สามตัวที่มันชนกันก็คือ เลขหนึ่ง เลขสามและก็เลขหก ตัวไหนจะมาในหลักสิบล่างเราไปลุ้นกันนะคะว่ามันจะเข้าไหมถ้าทั้งสามสูตรนี้เข้าแน่นอนจะต้องมีหนึ่งมีสามมีหก หนึ่ง สาม หรือหกจะมาในหลักสิบล่างเราไปลุ้นกันนะคะแต่ถ้าเรามาดูนะคะถ้าเรามาดูว่า มีสองสูตรนี้ที่มันเข้าสิบหน่วย เข้าครบสิบหน่วยได้ถึงสิบสองงวดนะคะสิบสองในสิบสามงวดเรามาดูค่ะว่าสูตรแรกนะคะสูตรแรก สูตรนี้นะคะ ก็งวดแรกก็เข้างวดที่สองก็เข้างวดที่สามก็เข้านะคะศูนย์ ห้า งวดที่สี่ ห้า หกก็เข้างวดที่ห้า หนึ่ง แปดก็เข้างวดที่หก หนึ่ง สี่ก็เข้านะคะงวดที่เจ็ด สี่ ห้าก็เข้างวดที่แปด หนึ่ง เจ็ดก็เข้างวดที่เก้า สอง เก้าก็เข้างวดที่สิบ เจ็ด ศูนย์ก็เข้างวดที่สิบเอ็ดอันนี้นะคะงวดนี้ที่มันหลุดนะคะหลุดไปงวดหนึ่งส่วนหลังจากนั้นงวดที่สิบเอ็ด สอง สามมากลับมาเข้าอีกเหมือนเดิมนะคะงวดล่าสุดวันที่ หนึ่งกันยาที่ผ่านมานะคะเจ็ด เก้าก็มานะคะถ้าสมมุติว่างวดของวันที่สิบหกกันยามันจะเข้ามาต่ออีกครบสิบหน่วยได้อีกมันก็อยู่ในนี้นะคะในเจ็ดตัวนี้ เมื่อเรามาชนกับสูตรนี้นะคะสูตรนี้คำนวณสิบสามงวด ครบหลักสิบ สิบสามงวดแล้วก็ครบสิบหน่วยได้สิบสองงวดนะคะก็ เข้ามาเรื่อยๆนะคะเจ็ด สาม หนึ่ง เก้า ศูนย์ ห้า ห้า หก หนึ่ง แปด มีงวดนี้นะคะที่หลุดงวดนี้ที่ไม่ครบสิบหน่วยนะคะหลังจากนั้นมันก็กลับมาครบสิบหน่วยได้อีกเหมือนเดิมนะคะสี่ ห้า หนึ่ง เจ็ด สอง เก้า เจ็ด ศูนย์ หก เก้า สอง สามและงวดล่าสุดนะคะงวดล่าสุดเจ็ด เก้ามันก็เข้านะคะแล้วถ้างวดวันที่สิบหกกันยา มันเข้าครบสิบหน่วยอีกครั้งหนึ่งก็จะอยู่ใน หกตัวนี้ในเจ็ดตัวนี้นะคะเมื่อเอาทั้ง ทั้ง ทั้งเจ็ดตัวนี้มาชนกับเจ็ดตัวนี้ผลปรากฏว่าตัวที่มันชนกันก็คือมีหนึ่ง มีสองมีสาม มีหกนะคะมีหนึ่งมีสองมีสามมีหกเรามาลองกันค่ะว่าถ้าสมมติว่าทั้งสองสูตรนี้มันเข้ามันจะเป็นตัวไหนนะคะแล้วถ้าทั้งสามสูตรนี้เข้าหลักสิบเรามาทดลองจับนะคะทดลองจับท่านผู้ชมจะชอบหรือไม่ชอบนั้นก็ขอให้ใช้วิจารณญาณของตัวเองนะคะว่าจะชอบไหมอันนี้ดิฉันลองจับให้ดูเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ ดิฉันก็ไม่ทราบว่ามันจะเข้าจริงไหมนะคะ ตัวแรกนะคะก็คือ หนึ่ง สาม หนึ่ง หก แล้วก็ สาม หนึ่ง สาม หก หก หนึ่ง หก สาม สาม สอง หนึ่ง สอง สอง หนึ่ง สอง หก หก สอง มีตัวไหนอีกคะที่มันชนกันก็คือมีหนึ่งมีสองมีสามมีหกแสดงว่ามันจะต้องได้สิบหกชุด มันจะต้องได้สิบหกชุดนะคะอันนี้ยังไม่ปักหลัก มันก็เหมือนไปกลับอยู่ในนี้นะคะมันไปกลับของมันเองอยู่ในนี้ ก็ จะมีสอง สาม แล้วก็เป็นสาม สามถ้าเป็นเลขเบิ้ลนะคะสาม สาม สอง สอง หก หก หนึ่ง หนึ่งนะคะก็จะได้เป็นแบบนี้นะคะก็หนึ่ง สอง สาม สี่มีทั้งหมดอยู่สิบหกชุดนะคะมีทั้งหมดสิบหกชุดถ้าสมมุติว่า สองสูตรนี้มันเข้านะคะถ้าสองสูตรนี้มันเข้าแบบว่า มาครบสิบหน่วยทั้งสองสูตรนี้นะคะมีอยู่สิบหกชุดนะคะ อันนี้ เรายังไม่คิดเรื่องปักหลักเราก็ได้กลับไปกลับมาได้ถึงสิบหกชุดนี้แต่ถ้าเรา ไปจับคู่แต้มเราก็จะได้ตัวที่มันเด่นๆนะคะก็จะได้ ตัวนี้ นี่นะคะ เป็นตัวกลับอยู่ในตัวแล้วนะคะตัวกลับอยู่ในตัวแล้ว ก็ นี่นะคะ เราจะมี ชุดเด่นๆชุดเด่นๆอยู่ หกชุดนี้นะคะมีชุดเด่นๆอยู่หกชุดนี้เพื่อนๆถ้าชอบก็ลองตามดูนะคะแต่ถ้าไม่ชอบก็ไม่เป็นไรดูผ่านๆไว้นะคะดูผ่านๆไว้เพื่อเป็นแนวทาง ไปใช้ประกอบการพิจารณาในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะถ้าสมมติว่าสองสูตรนี้มีสูตรใดสูตรหนึ่งที่มันหลุดโอกาสและความน่าจะเป็นที่มันจะมีนะคะเราก็กันไว้หน่อยนะคะกันไว้หน่อยเผื่อพลาดนะคะตัวที่เรากันนะคะเราก็อาจจะกันตัวนี้นะคะ อาจจะกัน เลข หนึ่งเก้า หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปด สามเก้า สามเจ็ด สามแปด หรืออาจจะสามห้า หนึ่งห้ามันอาจจะดูเยอะนะคะอันนี้คือเฉพาะเลขล่างนะคะไม่เกี่ยวกับเลขบนนะคะอันนี้เฉพาะส่งตัวล่างเท่านั้นแต่ตัวที่เด่นๆของเรานะคะถ้าดูเพียงแค่ สามสูตรนี้เท่านั้นนะคะดูเพียงแค่สามสูตรนี้ตัวที่เด่นที่สุดก็คือหกชุดนี้นะคะก็คือหนึ่ง สาม หนึ่ง หก สาม หนึ่ง หก หนึ่ง หก สาม สาม หก เนี่ยคือกลับไปกลับมาเท่านั้นเองนะคะ อันนี้เพียงแค่เรายังไม่ปักหลักนะคะ แต่ถ้าเราปักหลักแล้ว ลองค่อยไปดูอีกทีหนึ่งว่าหลักหน่วยมันได้ตัวไหนนะคะ แต่แน่ๆก็คือสามตัวนี้สามสูตรสามสูตรนี้ตัวที่ชนกันในหลักสิบก็คือมีสามตัวก็คือหนึ่ง สาม และหกนะคะ หนึ่ง สาม และหกก็ได้แบบนี้นะคะ หนึ่ง สาม สาม หนึ่ง หนึ่ง หก หก หนึ่ง สาม หก หก สาม นะคะสำหรับสูตรนี้ก็หวังว่าจะเป็นแนวทางให้เพื่อนได้ใช้ในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ จะถูกหรือจะผิดนั้นดิฉันยังไม่ทราบ ดิฉันให้ไว้เป็นแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่ง รัฐบาลเท่านั้นนะคะ ขอให้เพื่อนใช้ วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ ก็สูตรทุกสูตรมีโอกาสหลุดและมีโอกาสที่จะไปต่อได้เหมือนเหมือนกัน ไม่การันตีว่ามันจะถูก ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ทุกอย่างนี้ดิฉันพูดไปตามสูตรเท่านั้น มันจะเข้าหรือไม่เข้านั้นอยู่ที่สูตรนะคะ อยู่ที่สูตร ดิฉันไม่ทราบว่ามันจะเข้าไหมนะคะ สำหรับคลิปนี้หวังว่าทุกท่านจะเฮงๆปังๆร่ำรวยกันทุกคน สวัสดีค่ะ